สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ โอ้ พี่น้องจะได้กินกระดูกนะ เอฟ ซี
หาเนาะ
<laughs> เออ นะ โอ้ โอ้ ใจเย็นแม่ ใจเย็น อ่ะ วันนี้ก็ <coughs> จัดเมนูเนาะ ก็จะหมกโครง โครงไก่นะฮะ ใส่ ปีกล้วย อืม ไม่ มันไม่มีโครง มัน มันมีแต่
มีแต่คอมัน
คอ โอ้ หมกคอไก่นะฮะ เอฟ ซี ใส่ปีกล้วยนะครับ
เอาแล้วเจ้าอยากกินสเต็กเฟรนช์ฟรายเหรอ
เซ็กฟิชฟิช
มันไม่มี บ้านเราอยู่บ้านนอก ไม่มีหรอกสเต็กเฟรนช์ฟราย
อ๋อ บ้านเราบ้านนอก อ้าว เด็กเด็กก็มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
โอ้โห
ทางไปดีๆ มีเป็นร้อยไม่ไป
<laughs>
เอารถไฟฟ้าออกไปรับพี่
นี่ครับ
ขัดแขนเลย
อืม
แอนก็ใช้พลังงานไอเดียนี่ดิ
มาดูไอเดีย
เดี๋ยวมาพัก
ไม่เอาอันนี้คือ
มาลองเบิ้ง
ฟักฟักมีถือไก่กับ ไอเดเอ็ดขนมโต๊ะห่อหนึ่งไปหามาเลยเธอบอกเคยยกล้อ
มีได้เยอะนี่ อันนี้ก็เฮ้ยขอ
มาเลย
อ้าวขอ
<laughs>
เนาะ
อ่า ไอเดียลองสิ
เดี๋ยวมือไปลอง
<laughs> เดี๋ยว ย้อนแสงอ่ะ
โอ้มันไหลมาหาแม่แล้วนี่นะ
มันจะเอาตีนแม่ขาแม่น่ะ สองมือลูกสองมือ
เอามาเนี่ย
สองมือ เออขึ้นมานั่งดีๆนั่นแหละ
นั่งดีๆ
โอ้ ดูอ๋อ <laughs> ระวังนะ
ดีเฮ้ยี
ด อ่า ไม่ทำก็ไม่เป็นดิ <laughs>
คืออะไรเลยเนี่ย
นี่ก็ทับไว้นี่
มันละฟันนี่ไป
เออ
ดูหน้าตา
อืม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 เลย
อืม
เดี๋ยวอืมอืมอืม <laughs> นี่นะครับ โอ้ตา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 โอ้ครึ่งครั้งครึ่งครั้ง <laughs> ย้อนแสงอ่ะ
ไหลไปเรื่อย <laughs> เกือบไม่ได้กิน
อะไรนิดเดียว
ดูหน้าตาจริงจังมากนะคะ เอฟ ซี ละเอียดหรือยัง
เสร็จแล้ว
ละเอียดเด้อ จะแรงขนาดนั้นไม่ต้องแรงขนาดนั้นก็ได้มาแม่แม่
ผู้เบา ผู้เบาสับไก่
นะ เอฟ ซี ทุกท่าน
มา มันจะไม่มันจะอันนั้นไหมเขียงแม่มันจะแตก
แต่ครึ่ง
แตกครึ่ง
ไปเล่นน้ำบ่
ไปเอาจานมาให้แม่หน่อยไปเอามา
คิดว่าจะได้กี่หมกนะแม่ได้เยอะอยู่เนาะ
ใส่ปีกไม่หรอกแม่ทำสี่ห้าหมกก็พอ
เอาเสื้อไปเก็บด้วยนี่
สี่ห้าหมกก็พอ
อืม
หืมเกือบ ตก
โอ้ใส่ กลางร่มไปแต่ยากก็คักอยู่เลย
ไปไปได้ไป
โอ้ย
แม่ทำกับข้าวรอ
ไม่ไปแล้ว มันถึงเวลาพักผ่อนแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ
โอ้ยอีเวไปตางอยู่
ไม่ต้องได้ใส่แดดแดดอ่อนแล้วไม่ต้องได้ พรุ่งนี้ไม่ใช่ ลุงวิทย์จะมาถอนกล้าบ่
จักแล้ว
มันศุกร์เนาะพรุ่งนี้
ลุงว่าไงคะ
พรุ่งนี้วันอะไร
วันศุกร์
มันศุกร์เนาะ เนาะก็ได้ไปถึงนู้นเลยนะโอ้ย้อนแสง ได้ไปถึงนู้นนะ เอฟ ซี ก็ได้หลายได้หลายเติบนะ เอฟ ซี ทุกท่าน นะ ก็ ยังไปไหนไม่ได้นะครับพี่น้อง F นะครับผม เพราะว่า
ถ้าเราไม่เจ้าเอาหญ้าตอนนี้
เราไม่
เราก็ไม่ได้กินข้าว
เราไม่ดูแลหญ้านะฮะไม่ได้หญ้ามันก็ไม่กินข้าวนะครับ แล้วทีนี้
ทีนี้อะไร
ทางลุงวิทย์นะฮะเออลุงนี้เนาะก็ยังไม่ได้ดำนา
อืมยังไม่ได้ตอบแรงยังไม่ได้ส่งแรง
นะครับ ยังไม่ได้ตอบแรงเลยนะฮะ ก็ มันไปไหนไม่ได้
แต่ตัวเองเสร็จแล้วจะไปนู่นนี่นั่นไม่ได้เลยมันเป็นการเอาเปรียบเพื่อน
ถ้าเสร็จทุกอย่างนะเราถึงจะออกไปสำรวจ
อืม
นะครับพี่น้อง เนาะ ก็ตามหนังสือตามหนังสือนั่นแหละนะครับ
ไม่ลืม
เนาะ ไม่ลืมนะครับพี่น้องก็จะไปดู
แล้วก็ไม่ได้ทิ้ง
สำรวจดู
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะเราไม่มีข้าวกินก็ไปไม่ได้
นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องดูแลทรัพย์สินของของเราก่อนนะครับ นะ เนาะทุกท่าน
น้าต่อยแม่กินหน่อยสิ
ก็
จอกหนึ่ง
เห็นอยู่ประมาณ เห็นเห็นอยู่เนาะทุกท่านเนาะ ก็ไม่ไม่อยากไม่ไม่เอ่ยไม่พูดดีกว่านะครับผม
พูดไปสองไพเบี้ย
อืมพูดไปก็สองไฟเบี้ยเนาะ
ใครจะทำอะไรก็ช่างเขา
มัน มันไม่ใช่ ยังไงล่ะนะครับเนาะเราไม่พูดดีกว่าเนาะท่านเนาะ นะฮะ ใครทำใครทำใครได้นะครับ
นี่ ทำกับข้าวนี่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 
ใครทำใครได้นะฮะ นะ ก็ ใครไม่ทำก็ไม่ได้นะครับพี่น้อง
ทำให้
นะ
ให้ทำให้คนในครอบครัวเรากินดีกว่านะเจ็บไข้ได้หนาวอ่ะเขาก็มาดูแลเรา
โอ้โห
เจ็บไข้ได้ป่วยนะเขาก็ดูแลเรานะ
อืม
ถ้าเขาก็เออได้กินกับแม่มาต่อยเนาะแม่มาต่อยทำกับข้าวอย่างนั้นอย่างนี้นะเขาก็คิดเห็นน่ะนะ
อืม
ใช่ไหม
อ้าวคลิปนี้ฝากอะไรไหมแม่
ก็คลิปนี้ก็นะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับผม
ถ้าตนไม่ทำตนก็ไม่ได้กิน
ครับผมสวัสดีครับ
อย่าเอาชีวิตใครไปผูกกับเราและอย่าเอาชีวิตเราไปผูกกับใคร
ใช่